วันนี้เรามาพูดถึงข้อดีและก็ข้อเสียสำหรับโปรรุ่นเก่า สี่ เมกะบิตกับ สิบ เมกะบิตกันดีกว่านะครับ สี่ เมกะบิตเนี่ยจะมีราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ สิบ เมกะบิตเนี่ยจะมีราคา สองร้อย บาทนะครับมันมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียด้วยนะทุกคนนะ เพราะว่ามันเป็นรุ่นเก่านั่นเองนะครับ มันจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันดีกว่านะครับ ไปเลย คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้นและอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิม โปรเสริมต่างๆมีวันหมดอายุนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ สวัสดีคุณผู้ชมในช่องกรเรืองแสงทุกคนเลยนะครับ <laughs> วันนี้มาพูดคุยเกี่ยวกับโปรเก่าๆสองแบบนี้นะครับ นั่นก็คือความเร็ว สิบ เมกะบิต และก็ สี่ เมกะบิตครับ สองเลขรหัสนี้นะครับ มันจะเป็นแพ็กเกจรุ่นเก่านะครับ ดอกจันเก้าร้อยดอกจันเก้าเจ็ดเจ็ดสามสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้จะเป็นความเร็ว สี่ เมกะบิตนะครับ เก้าเจ็ดเจ็ดสี่ เนี่ยมันจะเป็นความเร็ว สิบ เมกะบิตครับ สองแบบนี้จะ fast speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค ครับ อ้าวผมรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นรุ่นเก่า ก็ถ้าเป็นแบบ สามสิบ วันนะครับ ในปัจจุบันนี้ มันจะ fast speed อยู่ที่ สามแปดสี่ เค ครับ เกือบทุกโปรเลยที่เป็นรุ่นใหม่จะ fast speed อยู่ที่ สามแปดสี่ เค นะครับ ส่วนถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยจะ fast speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค ครับอืมทำให้ผมเนี่ยดูไม่ยากกันเลยครับ เออแบบ สามสิบ วันนะ ถ้ามัน fast หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ยก็คือรุ่นเก่านั่นเองนะครับ ถ้าเป็น สามแปดสี่ ก็คือรุ่นใหม่ๆนั่นเอง คราวนี้เรามาดูข้อดีข้อเสียกันดีกว่านะครับ ข้อดีสำหรับแพ็กเกจตัวนี้นะครับ พูดถึง สิบ เมกะบิตกันก่อนนะครับ ข้อดีของมันเนี่ยก็คือมันสามารถที่จะ up speed ตอนที่เราสมัครครั้งแรกได้ครับ เออ มันสามารถที่จะ up speed เนี่ยเป็นความเร็ว ยี่สิบ เมกะบิตนะครับ ในราคา สามสิบสาม บาทรวมภาษีแล้วนั่นเองนะครับ ก็คือจะมีเวลาให้ทุกคนสมัครใช้งานเนี่ย สิบห้า นาทีนะครับ ให้ตัดสินใจ สิบห้า นาทีเนี้ย เอ๊ะ จะตัดสินใจดีไหมนะ ถ้าเราสมัคร เก้าเจ็ดเจ็ดสี่ ไปแล้วเนี่ย เราจะบวกอีก สามสิบสาม บาทเพื่อเปลี่ยนเป็นความเร็ว ยี่สิบ เมกะบิตหรือไม่นะครับถ้าต้องการเปลี่ยนเนี่ยก็กดดอกจันเก้าร้อยดอกจันแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่เหลี่ยมครับ สิบ เมกะบิตของเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนมาเป็น ยี่สิบ เมกะบิตนะครับ แล้วก็ใช้ได้ สามสิบ กิกครับอืมถ้าเกิดว่า ไม่สมัครภายใน สิบห้า นาที เวลามันผ่านไปปุ๊บก็ไม่สามารถที่จะ up speed ได้นะครับ ก็ใช้ความเร็ว สิบ เมกะบิตไป บวก สามสิบสาม บาทก็จะเป็น สองร้อยสามสิบสาม บาทครับ ก็จะได้ความเร็ว ยี่สิบ เมกะบิตใช้ได้ สามสิบ กิกะไบต์นะครับอืมอันนี้คือข้อดีของ โปรตัวนี้นะครับ แล้วก็ สำหรับ สี่ เมกะบิตเนี่ยก็สามารถที่จะ up speed ได้เหมือนกันครับด้วยการกดดอกจันเก้าร้อยดอกจันเก้าเจ็ดเจ็ดสามสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกเนี่ยสมัครปั๊บก็จะได้ เอส เอ็ม เอส หน้าตาแบบนี้แหละครับ ภายใน สิบห้า นาทีคุณได้สิทธิ์อัปเกรด สามสิบ กิกะไบต์นะครับ สามสิบ วันเพิ่มความเร็ว สี่ เมกะบิตนะครับ เป็น สิบ เมกะบิตเพียง ห้าสิบ บาทไม่รวม แวต นะครับเออถ้าเป็นไอตัว สิบ เมกะมันแค่ สามสิบสาม บาทเองนะครับ มันจะถูกกว่า เพราะว่าเราจ่ายไปแล้ว สองร้อย นั่นเอง มันก็เลยถูกนั่นเองนะครับ ส่วนอันนี้มัน หนึ่งร้อยห้าสิบ อยากจะเพิ่มไหมล่ะ อยากเพิ่มก็จ่ายไปอีก ห้าสิบ กว่ากว่า ห้าสิบสี่ บาท ตีไป ห้าสิบสี่ บาทครับ เพราะว่ามันยังไม่รวมภาษีนั่นเอง ดอกจันเก้าร้อย ดอกจันแปดหนึ่งศูนย์สี่ นะครับ อันนี้คือรหัสที่จะเพิ่มไปนะครับ จาก สี่ ให้กลายเป็น สิบ เมกะบิตนั่นเอง สอง แพ็กเกจนี้นะครับ เก้าเจ็ดเจ็ดสาม กับ เก้าเจ็ดเจ็ดสี่ เนี่ย ก็จะมีข้อดีตรงนี้ครับ มีเวลา สิบห้า นาทีให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถอัปเกรดได้ถ้าต้องการนะ ถ้าไม่ต้องการก็ผ่านไปนะครับ ถ้าต้องการก็จัดไปอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้คือข้อดีของโปรรุ่นนี้นะครับ รุ่นเก่าโบราณแล้วนะครับ อันนี้คือรุ่นเก่าสมัยก่อนมันไม่มีนะ แต่ปัจจุบันเขาก็จะให้แพ็กเกจแบบอย่างนี้มา เป็นแบบแนวทางให้คุณผู้ชมว่าสนใจไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ข้อเสียของมันแบบ สามสิบ วัน สองเลขรหัสนี้นะครับ เก้าเจ็ดเจ็ดสาม กับ เก้าเจ็ดเจ็ดสี่ เนี่ย คือมันเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค ฟับ speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค ซึ่งการฟับ speed หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค เนี่ย มันก็จะไม่เข้าร่วม booster ต่างๆ นั่นเองนะครับ อ่า booster ต่างๆ ก็คือเลขรหัส สาม แบบนี้ครับ ดอกจันเก้าร้อย ดอกจันแปดห้าสี่สอง แปดห้าสี่สาม สามเจ็ดเก้าศูนย์ อันนี้คือมันไม่ร่วมรายการนั่นเอง เพราะว่าถ้ามันจะร่วมรายการนี้ก็คือต้องฟับ สามแปดสี่ เค ขึ้นไปนั่นเองนะครับ แล้วก็ต้องเป็นแพ็กเกจใหม่ๆด้วย เออ ต้องเป็นแพ็กเกจรุ่นใหม่ด้วยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆมันฟับ สามแปดสี่ เค เดี๋ยวก็ ไม่สามารถที่จะสมัครได้นะครับ แล้วก็เป็นแบบ ฟับที่หนึ่งเมกะบิตอะไรก็ดีพวกนี้บางตัวนะครับ บางตัวนะ ก็จะใช้เลขรหัส สาม ตัวนี้เพิ่ม speed ยามที่อินเทอร์เน็ตหมดเนี่ยไม่ได้เช่นกันนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างนะครับ ข้อเสียของมันนั่นเองก็ไม่สามารถที่จะอัพ booster ของโปรรุ่นใหม่ๆได้นั่นเอง เพราะว่ามันเป็นโปรรุ่นเก่านะครับ และสองแบบนี้ครับมันเหมาะกับใครนะ ก็เหมาะกับสายประหยัดนะครับสำหรับ สี่ เมกะบิตเนี่ยจะจ่ายแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และ เก้าเจ็ดเจ็ดสาม เนี่ยมันสามารถที่จะสมัครได้ทุกซิม ไม่ว่าจะเป็นซิมเก่าซิมใหม่นะครับ สมัครได้หมดเลย เออ รวมถึง เก้าเจ็ดเจ็ดสี่ ด้วยที่เป็น สิบ เมกะบิตเนี่ยก็สามารถสมัครได้ทุกซิมทั้งเก่าและใหม่นะครับ เปิดซิมใหม่มาก็สมัครได้ อันนี้ไม่มีข้อแม้นะครับ แต่ก็ต้องถามตัวเองนะครับว่าเราเป็นคนใช้อินเทอร์เน็ตเยอะไหมนะครับ ถ้าเยอะเนี่ยผมก็ไม่แนะนำสองแพ็กเกจนี้นะ เก้าเจ็ดเจ็ดสาม กับ เก้าเจ็ดเจ็ดสี่ เนี่ยไม่แนะนำนะครับ ถ้าเป็นคนใช้เยอะนะ ถ้าถ้าใช้เยอะๆเนี่ยก็แนะนำไปเป็นโปรรุ่นใหม่แบบทบได้ดีกว่า มันจะดีกว่าครับ เพราะว่าบางคนบางเอ่อบางท่านนะครับใช้อินเทอร์เน็ตเอ่อเยอะนะครับ เยอะเยอะจนแบบเฮ้ยมันหมดเร็วก่อนครบเดือน หมดเร็วก่อนครบเดือนเนี่ยเราก็เอาสามเลขรหัสเนี้ยอัดไปได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น สิบห้า เมกะบิต สิบ กิกนะครับ ยี่สิบ บาท หรือว่าจะเป็นแบบเต็ม speed เลย สิบ กิก สามสิบ บาทนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบไม่อั้นไม่ลด speed เลย ความเร็ว ยี่สิบ เมกะบิตนะครับ สามเจ็ดเก้าศูนย์ ตัวนี้ก็สามารถที่จะอัดเข้าไปแล้วแต่ความชื่นชอบว่าจะใช้งานกันยังไงนะครับ และก็ มีหลายๆท่านถามมาว่าโอ้ยมันต้องยกเลิกโปรเก่าก่อนไหมไม่จำเป็นนะครับไอโปร booster โปรเพิ่ม speed ตัวนี้เอาไว้ใช้ ยามที่อินเทอร์เน็ตของคุณผู้ชมหมดครับ คือต้องมีโปรแม่ก่อนแล้วค่อยใช้โปรตรงนี้ไปนะครับ โปรลูกเสริมไปนั่นเองครับพูดง่ายๆเลยนะ <laughs> ต้องมีโปรแม่ก่อนนะถ้าไปยกเลิกโปรแม่ทิ้งไปปั๊บไอโปรลูกเนี้ยสามแบบนี้มันจะสมัครไม่ได้นะครับ ฉะนั้นต้องมีโปรแม่ติดเอาไว้ก่อน ไม่ต้องไม่ต้องยกเลิกครับ แล้วก็อินเทอร์เน็ตมัน สามสิบ กิก สี่สิบห้า กิก หกสิบ กิกที่เขาให้มาเนี่ยมันหมดปุ๊บก็เสริมทับเข้าไปครับสามเลขรหัสนี้ก็เลือกเอานั่นเองนะอ่ะแล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอตอนต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย กิ้วกิ้ว